สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในวิชาการงานอาชีพ กับคุณครูบีบีนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นั้นจะเป็นในเรื่องของวัสดุเหลือใช้ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ วัสดุเหลือใช้นะคะ ในแต่ละท้องถิ่นหากเรานำเอามาประดิษฐ์นะคะ เอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของประดับ และนำมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของวัสดุชิ้นนั้นๆ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนได้อีกด้วยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราก็จะนำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรานี้ละค่ะ นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้หรือว่าของเล่นนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอในเรื่องของวัสดุเหลือใช้นะคะ และเมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะลองประดิษฐ์นะคะ ของใช้ตามคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างนะ งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ งานประดิษฐ์เป็นสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นมาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลายค่ะ เช่น ใช้ประโยชน์เป็นของใช้ ใช้ประโยชน์เป็นของประดับค่ะ วัสดุเหลือใช้ วัสดุเหลือใช้หมายถึงวัสดุต่างๆ ที่เหลือจากการอุปโภค บริโภค ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีมากมายหลายชนิด วัสดุเหลือใช้แบ่งตามที่มาได้ดังนี้ วัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนค่ะ เช่น กล่องยาสีฟัน กล่องสบู่ กล่องนม กระดาษ หนังสือพิมพ์ ไฟแช็ก เศษไม้ รูปภาพ ปฏิทิน ขวดน้ำพลาสติกนั่นเองค่ะ วัสดุเหลือใช้จากการทำเกษตรกรรม บางครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกข้าวโพด เมื่อปอกเปลือกข้าวโพดแล้ว ส่วนที่เหลือคือเปลือกหรือซังข้าวโพดค่ะ วัสดุเหลือใช้จากร้านค้าหรือสถานประกอบการ สถานบริการต่างๆในชุมชน เช่น ร้านค้า ร้านขายของชำ วัสดุที่เหลือใช้ได้แก่ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กล่องกระดาษ เป็นต้นค่ะ ร้านอาหาร เช่น เศษผัก เศษข้าวนั่นเองค่ะ หลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ หนึ่ง คิดสิ่งที่อยากประดิษฐ์ที่มีความเป็นไปได้ และสามารถใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ค่ะ สอง เลือกใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นที่หาได้ง่าย เป็นวัสดุเหลือใช้ และเหมาะกับงานประดิษฐ์ที่กำลังจะทำนั่นเองค่ะ สาม ศึกษาวิธีการทำจากแหล่งความรู้ต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต ห้องสมุด หรือสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ สี่ ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ลงบนกระดาษหรือคอมพิวเตอร์ ให้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ห้า ลงมือทำโดยเลือกวัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์ค่ะ ความสำคัญและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อนุรักษ์ทรัพยากร เราจะนำวัสดุที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรนั่นเองค่ะ สอง ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่ม ความคล่องในการคิด ความยืดหยุ่นในการคิด และความคิดละเอียดละออค่ะ สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เอง สิ่งประดิษฐ์อาจสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ สี่ ฝึกนิสัยการทำงานค่ะ เช่น การประหยัด ความคล่องในการคิด ความอดทนนั่นเองค่ะ งานประดิษฐ์นะคะ ในการทำงานประดิษฐ์ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ซึ่งความคิดสร้างสรรค์มีสี่ลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความคิดริเริ่ม เป็นกระบวนการคิด และสามารถแตกความคิดแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำของเดิมนั่นเองค่ะ สอง ความคล่องในการคิด เป็นการสร้างความคิดให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คิดได้ทันทีที่ต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สาม ความคิดยืดหยุ่นในการคิด เป็นการคิดอย่างอิสระ คิดได้หลายๆอย่าง รวมถึง คิดดัดแปลงให้เกิดประโยชน์หลายๆด้านไม่ซ้ำกันค่ะ สี่ ความคิดละเอียดละออ เป็นการคิดที่มีความรอบคอบ มีความประณีต สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีคุณภาพในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ